ครับผมสายผลเกษมแสงครับผู้ช่วยโค้ชของโค้ชนพพรเกษสันดาครับของบ้านค่ายครับ
ครับผม วันนี้อยากให้พูดถึงเกมวันนี้ก่อนครับในมุมมองเป็นไงบ้าง
เกมวันนี้ก็ถือเป็นเกมที่สนุกครับ คือเราสามารถต่อกรกับทีมที่ว่าเขาใช้เงินต่อเดือน เป็นล้านล้านกว่าของเราอยู่ประมาณ500,000ก็ผมว่าผมก็โอเคครับ
วันนี้จากเกมดูแล้วจุดที่เรียกว่าน้องๆพลาดกัน
ก็คือเป็นรายละเอียดส่วนบุคคลมากกว่าครับ
คือจุดไหนยังไง
คือมันพลาดลูกง่ายๆโดยที่คือเราก็ฝึกซ้อมมาแล้วอันนี้ก็คือต้องไปแก้ไขในรายละเอียดของปีต่อไปครับ
ครับจริงๆก่อนเกมมีการอะไรพูดคุยหรือว่ากำชับอะไรกับน้องๆก่อนลงสนามบ้างไหม
ผมกำชับทุกหัวข้อครับแล้วมันก็เกิดผมก็กลับไปแก้แล้วมันก็เกิดอีกผมก็นี่แหละครับคือเด็กๆของเรายังไม่มีประสบการณ์ตรงนี้สู้ทีมมหาสารคามไม่ได้ครับ ในมุมมองของผม
จากเกมนี้คิดว่าในการเล่นต่อยอดรายการต่อไปหรือว่าทัวร์นาเมนต์ต่อไปหรือว่าโปรแกรมต่อไปของบ้านค่ายจะมีอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็แยกย้ายแล้วก็จะมีเขาจะนัดงานเลี้ยงท่านผู้บริหารนัดร่วมแล้วก็อาจจะมีเราจะ ส่งบอลหนองลอกบอลเดินสายครับแล้วก็มาเราก็จะใช้ชุดบ้านค่ายแต่ในนามทีมอะไรก็เดี๋ยวผู้บริหารเขาจะแจ้งครับ
สำหรับภาพรวมของฤดูกาลนี้นะครับในฐานะที่เป็นผู้ช่วยพี่นพอยู่คุมทีมตลอดมองว่าไงบ้างครับในตลอด2 ซีซั่นนี้เลย
ผมมองว่าปีนี้ทั้งผู้บริหารใหม่ ทั้งโค้ชนบเองแล้วก็ผมเป็นมิติใหม่ของบ้านค่ายครับเป็นมิติใหม่ของบ้านค่ายแล้วเด็กที่ผมสร้างถ้าเด็กชุดนี้อยู่กับผมปีหน้าและได้อยู่ด้วยกันผมไม่กลัวทีมไหนทั้งนั้นผมบอกตรงนี้เลย
นั่นแสดงว่ามั่นใจว่าปีหน้าการกลับมาร่วม ThaiLeague3 อีกครั้งหนึ่งรอบแชมเปี้ยนลีกต้องมา
ต้องมาแน่นอนครับต้องมาแน่นอน
ครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยวันนี้ก็ถือว่ามากันเยอะแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจตลอด
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลนะครับแฟนบอลบ้านค่ายทุกคนทั้งเขาเรียก แฟนตัวอะไรแฟนคลับกับแฟนตัวยงกับ
ตัวยง
เขาเรียกขาจรกับขาประจำครับก็ต้องขอขอบคุณและ
ขาจร
ผมคิดว่าณโอกาสต่อไปเขาอยากติดตามทีมบ้านค่ายมากครับคนน่าจะเยอะขึ้นนะครับ
แล้วก็พูดนะ
ครับในส่วนผมก็ขอขอบคุณทางผู้บริหารทางสปอนเซอร์หลัก WHA ไทยเปเปอร์มิลแล้วก็ต่างๆที่อยู่ทางรอบสนามที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมบ้านค่ายก็ขอขอบคุณครับทั้งแฟนบอลที่ซื้อบัตรมาดูทั้งก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการนำ ไปต่อยอดหรือไปเป็น เงินเดือนของนักเตะทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณพวกทีมงานสตาฟทีมงานนักฟุตบอลนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันผมทีมงานของผมมีแค่ ไม่พอเราเห็นของเขาแล้ว เราท้อแต่เราสามารถทำได้เพราะทีมงานของผมมีไม่เกิน5คนมีประมาณ3คนแต่ผมทำงานจนสู้กับทีมใหญ่ได้ผมตรงนี้ผมขอชื่นชมครับชื่นชมในทีมงาน และก็นักฟุตบอลทุกคนครับ